อาสวัสดีทุกคนมาพบกับช่อง Hisopalm วันนี้เรามาเล่นเกม Mini World เคตาเอา Mini World เปิดไปเลยแล้วกันเออ เราก็มาเล่น เวอร์ชันเก่า เพราะ เวอร์ชันใหม่แบบน่าเบื่อเกิน แล้วก็เลยมาลองเล่นเวอร์ชันเก่า มาซึมซับประสบการณ์แบบเก่าทุกคน ส่วนแม่ครับจะต่ออยู่แน่นอน มีอะไรเลยอ่ะ นี่ก็เป็นแกะ ตีเสียชีวิตเลยไปเลย เอ้า แกะหาย แกะหาย เดี๋ยวก่อนอ๋อนั่นไง ไม่แคร์เวอร์ตีเลย เฮ้ย เฮ้ยมันตีเหรอ พีเอสเราใช้อยู่ เฮ้ยมันเลือดเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยของจะพังแล้วอะ เฮ้ยเสียขวานหมดทุกคน สี่อัน ได้สี่อันทุกคน โอ้ my god มีแพนกวินด้วยทุกคน เราหาที่อยู่อาศัย เราให้ได้แล้วก็จะตัดจบคลิปนี้ไปเลยทุกคน ดูหน่อยซิเตียงใช้หนึ่ง โอ้ my god ชิฟ แล้วก็ชิฟถูกต้อง แล้วก็ มา ตัดตัดตัดทุกคนแล้วก็ค่อยไปหาที่อยู่ ตัดสักเยอะหนึ่ง เออ แค่นี้พอ ตัดไม่ได้แล้ว เฮ้ย จำได้มันจะอยู่แถวนั้น ยังไง เจอที่อยู่อาศัยแล้วไปกัน เอ๊ะ นี่ค่ะเป็นเรื่อง เฮ้ย เกมเป็นไร นี่ ที่อยู่ หมด ไม่หมด ไปตัดใหม่ก่อน ตัดไปเลย อันนี้ก็แบบเราเบื่อเบื่อไง เบื่ออันใหม่ อยากมาเล่นอันเก่า เอ้า ไม้ก็ยังเหลือในตัวนี้ทุกคน มีทอชอยู่ แปดอันนะทุกคน โอเค ต่อไปก็ขา ขาประตูทุกคน เออ ตัวขาก็วางไว้ตัวนี้ ประตูต้องใช้อะไร ไม้ห้าอัน ป๊าดเยอะแท้ เราจะยังไป เอ๊ะ ไปอย่างรวดเร็วทุกคนเพราะ เดี๋ยวข้อมูลเต็มเครื่องนี้เป็นเครื่องสำรองของเรา ได้มาแล้วได้ เออ เอ๊ะ เย่ เร็วเร็วเร็ว ไปอย่างรวดเร็ว ไปอย่างรวดเร็ว ครับเตียง ครับเตียง ไป ไปก็ เข้ามาไหน บ้านของ ไฮโซ โอเค แล้วก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปต่อ อี พี สอง